ครับสาธิตการปลดล็อก iPhone 5 นะครับผม iPhone 5 เครื่องญี่ปุ่น ใส่ซิมไทยไปไม่มีสัญญาณนะครับเรามาดู เลขเวอร์ชันของเขาดูหน่อยหนึ่งนะครับ เครื่องที่ไม่มีสัญญาณก็คือจะใส่ซิมแล้วก็จะขึ้น รูป Apple นะครับ ลักษณะอย่างนี้ โดยที่ยังไม่สามารถเข้าเมนูต่างๆได้นะฮะเมื่อกี้จะดูเลยดูไม่ทันนะครับ ใส่ซิมมันมีสัญญาณข้างบนตรงนี้แต่เข้าเครื่องไม่ได้เพราะติดนะฮะ ติดหน้าจอ Activate สีเทาอย่างนี้นะครับพอชักซิมออกมาถึงจะเข้าเมนูได้นะครับถ้าเป็นลักษณะอย่างนี้เป็นเครื่องญี่ปุ่นด้วยเราก็จะปลดล็อกโดยใช้แผ่นซิมประกบเรามาดูข้อมูลของเครื่องดูก่อนนะครับ ก็เวอร์ชัน6.13 นะครับเป็นใน โมเดล J นะครับโมเดล J อีมี่ตามนี้นะครับ วิธีการของเราก็จะใช้แผ่นประกบซิมนะครับสำหรับพวกโมเดล J ที่ปลดล็อกถาวรไม่ได้ ใส่แผ่นประกบซิมเข้าไปนะครับการใส่แผ่นประกบซิมของเรานะครับก็จะเอามีชุดของมันเป็นชุดโครง โบอยู่นะครับ วางแผ่นประกบซิมเข้าไปนะครับ ในช่องนะครับ ตามด้วยซิมของเราที่เราจะใช้นะครับนะ แปะอยู่ข้างบนนะครับในทิศทางเป็นอย่างนี้นะครับตัวแผ่นประกบซิมอยู่ข้างล่าง นะ ได้แล้วตามนี้นะครับเราก็เอาเครื่อง เอามาใส่ที่เครื่องเข้าไปในช่องนะครับ ค่อยๆใส่เข้าไปนะครับ ให้มันสนิทดีเข้า ให้เรียบนะครับ เข้าเสร็จเรียบร้อยเราก็มาดู ที่หน้าจอนะครับ หน้าจออยู่ๆมันก็จะเด้งขึ้นเครื่องมานะครับของเราเป็น Softbank Japan ก็เลือก Softbank Japan นี้นะครับ เป็น iPhone 5 ก็เลือกอันนี้ iPhone 5 นะครับ มันบอกว่าจะรีสตาร์ทเครื่องเรากด accept ที่อยู่ข้างล่างนะครับ แล้วก็ทำการรีสตาร์ทเครื่องทีหนึ่งด้วยตัวของเราเองโดยการปิด ปุ่ม ปิดเครื่องนะครับ เมื่อกี้กด accept แล้วปิดเครื่องนะครับ หลังจากเราปิดเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็มากดเปิด รอเครื่องเปิดขึ้นมา
อะไรนะคะ
พอเครื่องเปิดขึ้นมานะครับเราก็ยังไม่ต้องทำอะไรนะครับแค่ดูที่ หน้าจอตรงส่วนของคำว่า searching ตรงนี้นะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงขึ้นมา
เครื่องอิตาลีนะกดไหม
รีเมลมาแล้วกัน
ฮัลโหลคะพอดีอาจารย์ติดสาย อาจารย์บอกว่าลองอีเมลเรียกอีมี่เข้ามาค่ะเครื่องอิตาลีไม่ค่อยมากดก็เลย connection ของอาจารย์
ตอนนี้นะครับเครื่องก็จะมีสัญญาณขึ้นมาแล้วนะครับ สักพักหนึ่ง รับหน่อย มีสัญญาณขึ้นมาแล้วนะครับ โดยที่ เข้าไปที่เมนูหนึ่งเครื่องนะครับ ตรงนี้ นะ ก็จะขึ้น 6.13 ตรงนี้นะครับ เมสเสจก็เข้ามาเรียบร้อยนะครับโทรได้ละนั่นเอง
เข้าแบงก์กรุงไทยของเรียน
นะครับ เป็นอันเสร็จนะครับ
ค่ะกี่โมงคะโทรไป
สามารถโทรเข้าโทรออกได้ละนะครับ
ช่วงเที่ยงนะคะ คุณอานนท์นามสกุลพลอยเลิศนะคะ ค่ะโอเค ธนาคารกรุง